สวัสดีครับ คลิปนี้ นิตยสารแม่นาคช่องเจ้าพระยาแชนแนลนะครับ ขอฝากเนื้อฝากตัว กับนิตยสารแม่นาคเล่มใหม่ที่จะวางตลาด ในวันจันทร์ที่หนึ่งนะฮะ ที่จะถึงนี้ หน้าปกครับเป็นรูปของเจ้าแม่ตะเคียนที่วัดม่วงชุม อำเภอบางระจันจังหวัดสิงห์บุรี ที่ผมเอาเจ้าแม่ตะเคียนของวัดม่วงชุมมาขึ้นปกเนี่ยเป็นครั้งที่สองแล้ว เพราะว่าเมื่องวดที่แล้วนะฮะมีคนถูกรางวัลที่หนึ่งจากเจ้าแม่ตะเคียนเนี่ยครับ เมตตาประทานโชคลาภ สิบสองล้านบาท เจ้าแม่ตะเคียนหลายที่นะฮะให้โชคลาภแต่ที่วัดม่วงชุมนี่ถือว่าให้รางวัลที่หนึ่ง ถือว่าไม่ธรรมดา เราก็เลยขอนะฮะขออัญเชิญเจ้าแม่ตะเคียนเนี่ย มาเป็นสิริมงคลกับปกของ นิตยสารสายมูที่มีคนอ่านมากที่สุด ยังไงเพื่อนๆนะครับ ถ้าหากเจอหนังสือแม่นาควางตลาดไว้ที่หนึ่ง เมตตาอุดหนุน ต้องกราบขอบพระคุณนะครับกราบขอบคุณจริงๆนะฮะ เป็นหนังสือที่สายมูทำกันด้วยใจนะครับไม่ได้หวังกำไรกำไรอะไรชาวบ้านเขาขายเล่มละหกสิบ แม่นาคเล่มละสี่สิบบาท แล้วเนื้อหาสาระนี่แน่นเอียดนะครับแน่นเอียดจริงๆนะฮะก็ฝากไว้นิดนึง อีกเรื่องหนึ่งที่ผมจะฝากเพื่อนๆขอประชาสัมพันธ์ก็คือตอนนี้บ้านมนตราของอาจารย์ต่อนะฮะ ท่านได้ร่วมกับเจ้าพระยาแชนแนลนะฮะ จะพาสายมูนะฮะคนที่มีชื่น ความชื่นชอบในเรื่องของสถานที่ลี้ลับ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ วัดสวยๆหรือสถานที่ที่มีตำนานความน่าสะพรึงกลัว สถานที่โชคลาภ ผมกับอาจารย์ต่อ จะพาเพื่อนๆไปสัมผัสสถานที่เหล่านั้น สบายๆครับไม่ไกลนะฮะรอบๆกรุงเทพจังหวัดนนท์ สุพรรณสิงห์บุรีอ่างทองเนี่ยมีเยอะนะฮะ จากประสบการณ์ที่ผมอยู่ในหนังสือแม่นาคมาสามสิบปี ผมกล้าการันตีเลยว่า ถ้าหากเป็นสถานที่สายมูเนี่ย ต้องการไปกราบไหว้ ผม ถือว่าไม่ธรรมดา รู้ทีเดียวว่า ตรงไหนควรจะไปตรงไหนไปแล้วไม่เสียเที่ยวนะครับฝากไว้นิดนึงนะฮะปกหลังของหนังสือแม่นาค ตอนนี้บางคนบอกว่าช่องของเอ่อเจ้าพระยาแชนแนลเนี่ย จะหาได้ยังไงนะครับ มันก็ปัจจุบันเนี่ยฮะ เอ่อ โทรศัพท์บ้านเราเนี่ยนะครับ มันสามารถ สั่งงานด้วยเสียงได้นะฮะ เพื่อนๆก็เข้าไปนะฮะเอ่อเข้าไปที่ช่องของ ที่ว่าสั่งงานด้วยเสียงของ Google นะฮะ ของเอ่อ เข้าไป YouTube ก่อนนะฮะเพื่อนๆเข้าไป YouTube แล้วก็ ไป พิมพ์คำว่า เจ้าพระยา Channel นะครับ เดี๋ยวผมจะ ลองทำให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ นะครับ หลังจากที่เราให้ โทรทัศน์เนี่ยฮะ มันเปิดช่องเจ้าพระยา Channel เราก็จะเจอคลิปนะที่ผม ไปทำกับท่านอาจารย์ต่อนะฮะอันนี้ไปที่วัดของจังหวัดสระบุรีวัดพะเยานะฮะชื่อวัดพะเยาก็จริงนะฮะไม่ใช่อยู่จังหวัดพะเยานะฮะอยู่อำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีอยู่ไม่ไกลจากวัดที่มีเจ้าแม่ตะเคียนคือวัดสูงนะฮะวัดสูงอยู่ติดๆกันเลยฮะขับรถไปประมาณสองกิโลนะฮะ เราก็ไปคุยนะฮะให้อาจารย์ต่อเนี่ยท่านแนะนำสถานที่เพราะอาจารย์ต่อเนี่ยท่านเป็นคนสระบุรีอยู่แล้วนะฮะ ก็ถือว่าฝากนิดนึงนะเป็นช่องที่เราทำกันด้วยใจรักเพราะว่าผมเนี่ยชอบไปตามวัดต่างๆไปตามสถานที่ต่างๆนะฮะเพราะฉะนั้น จึงคิดว่า จะไม่ทำให้เพื่อนๆเนี่ยผิดหวังกับช่องของเจ้าพระยา Channel เป็นอันขาด ฝากด้วยนะครับและจะมีไลฟ์สด นะฮะผมกับอาจารย์ต่อเนี่ยจะไลฟ์สดกันยังไงก็ดู ส่วนมากก็จะทำเฉพาะเอ่ออาจจะเป็นวันเสาร์หรือไม่ก็วันอาทิตย์นะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับเพื่อนๆต้องขอบพระคุณนะฮะขอบคุณจริงๆที่ติดตามช่องเจ้าพระยา Channel แล้วก็นิตยสารแม่นาค เดี๋ยวเรา ผมติดหนี้เพื่อนๆมาหลายหนี้และเกี่ยวกับที่บอกว่าจะพาเพื่อนๆไปที่ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ถ้าพูดถึงในสายเกี่ยวกับพวกธาตุกายสิทธิ์เนี่ย เราจะต้องนึกถึงอะไรฮะนึกถึงเขาเขาสามร้อยยอดนะฮะเขาสามร้อยยอดนี่อยู่ในอำเภอสามร้อยยอด อยู่ห่างจากก่อนจะถึงตัวจังหวัดประจวบเนี่ยประมาณห้าสิบกิโลนะครับเป็นเทือกเขาที่มีความลี้ลับ เล่ากันว่าในอดีตนะฮะในอดีตบริเวณเนี่ยมันมีน้ำทะเลขึ้นสูงนะฮะสูงมากเลยและมีอยู่ทีนึงเข้าใจว่าอาจจะเป็นสึนามิก็ได้ ก็ จะพัดพาเนี่ยเอาสิ่งต่างๆที่ชาวบ้านเขา ปลูกสร้างไว้รวมทั้งประชาชนเนี่ย หายไปกับทะเล ตอนนี้ก็มีชาวบ้านอยู่จำนวนห้าร้อยกว่าคนนะฮะ อธิษฐานจิตบอกว่าถ้าหากว่า มีชีวิตรอดเนี่ย ก็จะสร้างศาลศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาให้กราบไหว้บูชา ปรากฏว่า ทั้งห้าร้อยคนนะฮะขึ้นไปบนภูเขาลูกนี้แล้วรอดชีวิตครับ สมัยก่อนภูเขาลูกนี้ตั้งชื่อว่าเขาสามร้อยรอดนะฮะรอดชีวิต ต่อมาเวลาเปลี่ยนไปเนี่ยชื่อมันก็เปลี่ยนจากสามร้อยรอดเป็นสามร้อยยอดในปัจจุบัน เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าที่ผมบอกว่าเพื่อนๆเนี่ยควรจะมาโดยเฉพาะสายมูที่มีความเชื่อในเกี่ยวกับ ธาตุกายสิทธิ์ของเอ่อพระธาตุสามร้อยยอดเนี่ย มีความเป็นมาอย่างไรผมสัมภาษณ์พี่เล็กไว้เดี๋ยวเราไปดูภาพกัน โอเคครับ นี่ก็คือพี่เล็กนะฮะเป็นคนอำเภอ สามร้อยยอด จังหวัดประจวบเลยเป็นคนในพื้นที่ สมัยก่อนเนี่ยประมาณ ยี่สิบ ปีมาแล้วเนี่ย ผมก็ไปที่ เขาสามร้อยยอดนะฮะ วิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับ เกี่ยวกับเอาพระธาตุสามร้อยยอดมาทำเป็นวัตถุมงคลเนี่ย ก็ถือว่า เป็นงานที่งาน handmade นะฮะสวยงาม สวยงามระดับหนึ่งด้วยฝีมือชาวบ้านนะฮะชาวบ้านตื่นเช้ามาเขาก็ไปเอาหินจากเอ่อไปเอาพระธาตุสามร้อยยอดเนี่ยมาแกะสลักเป็นพระพุทธรูป เอ่อเป็นรูปเคารพของเทพ สวยงามมากนะฮะ แต่ปัจจุบันเนี่ยฮะทุกอย่างวิถีชีวิตเป็นเปลี่ยนไปนะฮะปรากฏว่าก็ ความก้าวหน้าของเครื่องไม้เครื่องมือในการทำและอาจจะมีนายทุนนะฮะ ที่เข้ามา ลงมือทำเกี่ยวกับพระธาตุสามร้อยยอดอย่างเป็นรูปเป็นร่าง จัดแบบสวยงามเลย และ ผมทราบมาว่าคนต่างชาติเนี่ยมีความเลื่อมใสศรัทธาในพระธาตุสามร้อยยอด เนื่องจากบูชาไปแล้วได้สิ่งที่ ปรารถนาสิ่งใดแล้วได้สิ่งนั้นจริงๆนะครับ พระธาตุสอง สามร้อยยอดนี่เป็นอะไรที่เหนือคำบรรยายจริงๆเพื่อนๆอยากจะให้บูชากัน ถ้าหากว่าไปบูชากับ พี่เล็กเนี่ยมันไกลไป อาจารย์ต่อบ้านมนตราก็มีราคาถูกไม่แพงนะครับ แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆต้องการพระธาตุสามร้อยยอดรูปแบบพระ พระพุทธรูปองค์เทพต่างๆสวยๆเนี่ย ก็ไปหาพี่เล็กนะฮะอยู่ในทางเข้าเอ่ออำเภอสามร้อยยอดนะฮะเขาสามร้อยยอดไม่ไกลนะเข้าไปเลี้ยวปั๊บก็เจอพี่เล็ก เป็นคนน่ารักนะฮะคุยดี แต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นก็คือว่าราคานะฮะราคาก็คือมาตรฐานของเขา พี่เล็กเนี่ยผมชอบอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า แม้ว่าบางวันเนี่ยอาจจะลูกค้าน้อย แต่พี่เล็กก็ไม่เคยที่จะขายเอายอดเอาเงินเพราะพี่เล็กถือว่าราคามาตรฐานมันมีอยู่แล้วพี่เล็กจะไม่ยอมให้ราคาเนี่ยต่ำกว่าราคาที่ควรจะเป็นจริง ผมฝากนะฝากถึงเขาอึมครึมนะ ที่หลายๆคนบอกผมมาว่าตอนนี้แม้จะเป็นเขาอึมครึมธาตุกายสิทธิ์ของแร่เขาอึมครึมแท้ๆเนี่ยนะครับ เริ่มมีการลดราคาทั้งๆที่เป็นของแท้นะ ลดราคาเพื่อความอยู่รอดเพื่อความ ปากท้องอ่ะเราก็เข้าใจนะว่าคนเรามันหิวนะฮะในเมื่อเงินสามสี่ร้อยสองสามร้อยบาทมาอยู่ตรงหน้าเนี่ยยังไงก็ต้องคว้าไว้ก่อน แต่ทำอย่างนั้นผมถือว่าเป็นการตัดราคานะฮะเป็นการฆ่าตัวเองนะครับเพราะว่าราคาเนี่ยถ้าหากมันดิ่งมามันอยู่ที่ระดับประมาณ สองสามร้อย บาทแล้วเนี่ย โอกาสที่จะขึ้นมาเท่ากับราคาราคาความเป็นจริง ที่เคยมีในอดีตเนี่ย หลักหมื่นหลักพันหลักแสนเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่มีไม่มีโอกาสแล้วเพราะมีไอ้ตัวเนี้ยมันคอยกำหนดราคาไว้คอยกดราคาไว้นะครับ ยังไงก็ตามนะผมถือว่าธาตุกายสิทธิ์เนี่ยทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนนะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น นะฮะถ้าหากว่าเพื่อนๆนะครับต้องการให้ชีวิตดีขึ้น นอกจากดูคลิปของอาจารย์ต่อที่ผมทำกับเอ่อ เจ้าพระยาแชนแนลกับบ้านมนตรา พาไปดูพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์สถานที่โชคลาภต่างๆไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆแล้วเนี่ย วัตถุมงคลแห่งโชคลาภเนี่ยเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้นะและอาจารย์ต่อถ้าถ้าหากเป็นธาตุกายสิทธิ์เนี่ยผมยกให้อาจารย์ท่านนี้เบอร์หนึ่งอาจารย์ต่ออยู่กับหนังสือแม่นาคมาไม่ต่ำกว่ายี่สิบปี ความ อาจารย์ต่อที่ได้ใจผมตรงไหนคือ ไม่เห็นแก่ได้นะครับไม่เห็นแก่ได้ ในขณะที่หลายๆคนบอกว่าอาจารย์ต่ออาจารย์ต่อขายวัตถุมงคลอย่างเงี้ย สิบปีก็ไม่รวยอาจารย์ต่อบอกต้องการให้คนมีรายได้น้อยเอื้อมถึงในธาตุกายสิทธิ์ที่เป็นของแท้ เพราะฉะนั้นจึงไม่สนใจนะครับเพราะว่าอาจารย์ต่อก็มีงานประจำอยู่แล้ว ในเมื่อมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตของหนังสือแม่นาคในตัวผมเองรู้จักเนี่ยผมบอกเลยว่า ผมทุ่มเทกับอาจารย์ต่อหลายคนนะครับบอกว่าเฮ้ยปกหลังของแม่นาคนี่เอาออกไปได้ไหมเดี๋ยวเขาจะลงแทนอาจารย์ต่อให้ค่าตัวสูงกว่าด้วย ผมบอกไม่ต้อง นะอย่าดูถูกกันด้วยที่ว่าตัวเงิน ผมทำคลิปทำอะไรก็ตามเนี่ยบอกตรงว่าเงินนี่ผมไม่เห็นนะฮะ มีเงิน ผมให้น้องที่เขาตัดต่อไปนะฮะ คือเราอยู่กันด้วยใจไม่ได้อยู่กันด้วยเงินนะฮะ คนที่พูดคำก็เงินสองคำก็เงินเนี่ยผมบอกเลยว่าในชีวิตนี้จะหาความจริงใจกับคนไม่ได้แล้วผมเป็นคนมีเพื่อนน้อยแล้วผมเลือกคบคนด้วย อาจารย์ต่อนี่ถือว่าเป็นคนที่ผมไว้ใจได้ ว่าเป็นคนที่มีความจริงใจจริงใจที่จะเอาสิ่งดีๆมาให้กับแฟนหนังสือแม่นาคซึ่งผมถือว่าแฟนหนังสือแม่นาคนี่มีบุญคุณกับผมและอาจารย์ต่อเนี่ยทำให้แฟนหนังสือแม่นาคหลายต่อหลายคนมีชีวิตเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ผมจึงบอกว่าอาจารย์ต่อนี่ก็คืออาจารย์ที่จะอยู่กับหนังสือแม่นาคอย่างยาวนานนะครับ ทุกวันนี้ถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปอะไรก็ตามเนี่ยผมสนุกนะฮะ แล้วอย่าอย่าเอาไปผมไปพูดใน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 ประเภทที่เรียกว่าไปพูดกันในวงในว่าผมเห็นแก่เงินนะฮะ เงินเป็นสิ่งที่ต้องการทุกคนก็ต้องการเงินแต่การได้มา เราเอาใจไปให้เพื่อนเนี่ย มันมีค่ามากกว่าเงินนะครับจากยอดขายหนังสือแม่นาคของผมเนี่ยผมถือว่าผมอยู่ได้สบาย และไอ้คนที่บอกว่าหนังสือแม่หนังสือตอนตอนนี้ไม่มีคนอ่านแล้วเนี่ย ผมคิดว่าท่านเปลี่ยนความคิดสมัยที่ท่านทำหนังสือแล้วท่านคนยอดขายไม่ได้เพราะอะไรฮะเพราะว่าท่านไม่ได้ใจของคนอ่าน คนอ่านต้องการอะไรท่านไม่เคยสำรวจท่านทำหนังสือให้ตัวท่านเองอ่านใช่ไหมครับเพื่อนๆอย่าเถียงนะฮะท่านคิดจะลงอะไรท่านก็ลง ท่านคิดจะเขียนถึงอะไรท่านก็เขียนท่านคิดจะลอก Google ท่านก็ลอกแต่สำหรับผมไม่ผมจะดูกระแสดูทิศทางลมว่าเป็นยังไง แล้วไม่ต้องถามนะว่าทำไมผมไม่ไม่เอาตัวเลขในหนังสือแม่นาคมาโชว์ว่าเลขปลดหนี้เป็นยังไงเงียบไปสิ เข้าทุกงวดผมขอพูดเข้าทุกงวดนะครับ ยังไงก็ฝากไว้นะเพื่อนๆนะครับ พระธาตุสามร้อยยอดนี่เปลี่ยนชีวิตเราถ้าหากบ้านพี่เล็กอยู่ไกล เช่าของอาจารย์ต่อราคามาตรฐานยุติธรรมคนรายได้น้อยอย่างผมเอื้อมถึงเพื่อนๆก็ต้องเอื้อมถึงและดูคลิปดีๆนะครับว่าอาจารย์ต่อทำเนี่ย สนุก สวยงามขนาดไหนนะครับ ไม่ทำให้เพื่อนๆผิดหวังอย่างแน่นอนแล้วช่วยกรุณานะครับเพื่อนๆขอขอใจนิดนึงนะเพื่อนๆนะ ขออ้อนเลยเถอะช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเปิดการมองเห็นของช่องหน่อยนะครับเพราะว่าบางทีบางคลิปเนี่ยมันถูกปิดกั้นอยู่เพราะคนดูน้อยเขาจะปิดกั้น ถ้าเพื่อนๆมีน้ำจิตน้ำใจเมตตานะฮะกดผมนิดนึงนะฮะแล้วรับรองเลยว่า ลุยขนาดไหนผมก็ลุยนะครับ โอเค ยังไงต้องกราบขอบพระคุณเพื่อนๆนะฮะแล้วอย่าลืมนะครับวันจันทร์นี้หนังสือแม่นาคเล่มใหม่วางตลาดแล้วหน้าปกเป็นรูปของเจ้าแม่ตะเคียนที่วัดม่วงชุมซึ่งผมเจอกับอาถรรพ์ของเจ้าแม่ตะเคียนที่วัดม่วงชุมมาแล้วด้วยตัวเอง วันนั้นผมไปถ่ายรูปนะฮะ เพื่อปกหนังสือแม่นาคอันเนี้ย ผมสวนกับผู้หญิงคนหนึ่งหน้าตาดีด้วยเป็นคนสวย ผู้หญิงคนนี้บอกว่าให้ผมเนี่ยขึ้นไปข้างบนที่มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ข้างบนสวยมากเลย ผมก็โอเคนะตามภาษาผู้ชายคนสวยๆยิ้มให้ทักให้มันก็ใจพองโตหลังจากเดินคล้อยหลังผู้หญิงคนนั้นนัดนึงผมก็หันกลับมามอง ผู้หญิงคนนั้นไม่มีฮะ ผู้หญิงคนนั้นหายไปแล้ว แล้วผมไปเจอรูปเคารพของเจ้าแม่ตะเคียนภายในวัดม่วงชุม หน้าคล้ายกับผู้หญิงคนนั้นมากเลยนี่แหละครับผมจึงบอกว่า ญาณของเจ้าแม่ตะเคียนมีจริง และผมมั่นใจว่าผมมีญาณของเจ้าแม่ตะเคียนเพราะว่าผมเลี้ยวไปที่ไหนก็ตามเข้าวัดที่ไหนก็ตาม จะต้องมีศาลเจ้าแม่ตะเคียน ด้วยเหตุนี้ครับ หนังสือแม่นาคจึงเป็นหนังสือสายมูฉบับเดียวนะครับที่มีคนอ่านเนี่ยมากที่สุด เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่ดี สุดยอดให้ประโยชน์กับเพื่อนๆ ให้คุ้มกับเงินสี่สิบบาท ผมทำอย่างแน่นอนครับ ต้องกราบขอบพระคุณที่ติดตามนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า โดยเฉพาะบ้านมนตราพาไปมู กราบสวัสดีครับ หินก้อนนะฮะ
ค่ะเนี่ยหินพระธาตุอะค่ะ
โอ้อันนี้นะ
อันเนี้ยเป็นเม็ดพระธาตุเลยค่ะ
โอ้ โอ้โอ้โอ้
นี่ค่ะอันนี้ก็พระธาตุเม็ดใหญ่
โอ้ครับพี่เล็ก โอ้ อันนี้ถ้าใครมีในบ้านก็เป็นสิริมงคลนะพี่เล็กนะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นมงคลสูงสุดเลย แล้วนี่นี่อะไรครับพี่เล็กครับบริเวณนี้คืออะไรครับ
อันนี้ก็เป็นเม็ดพระธาตุอะค่ะ
โอ้เป็นเม็ดพระธาตุเหมือนกัน
เป็นเม็ดพระธาตุเป็นพวกพระโมคคัลลา
อ๋อพระโมคคัลลานะ อันนี้ที่เราบูชาไว้ในบ้านก็เป็นสิริมงคลเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วที่พระธาตุโมคคัลลาน่าจะได้นะ
ค่ะ
อ่าโอเคนะ นี่เป็นฝีมือของพี่เล็กนะครับ สุดยอดมากครับสวยมากเลยพี่เล็กเอ่อถามนิดนึงให้บูชาแพงไหมครับพี่
แล้วแต่เนื้อหินนะคะ ถ้าแบบนี้ก็จะราคาสูง อันนี้ก็ละเป็นแสนนะคะ
โอ้เป็นแสนเลยนะ
ค่ะ นี่ด้วย
โอ้แต่แรกความเป็นสิริมงคลก็น่าจะบูชา
ค่ะ
นะพี่เล็กนะ
ค้าขายดี
ค้าขายดีมากเลยโชคลาภเป็นไงพี่เล็กโอเคไหม
โชคลาภก็ดีค่ะ
อ่าโอเค แล้วบริเวณด้านหลังเนี่ยเป็นพระพุทธรูปในรูปของสามเอ่อพระธาตุสามร้อยยอดนี่ราคาเท่าไหร่ครับพี่เล็กต้องเตรียมเงินไว้เท่าไหร่
ค่ะ ถ้าองค์นี้ก็อยู่ที่ หกพันห้าค่ะ
อืมครับผม
ถ้าอันนี้ก็ห้าพันเก้านิ้วนะตักเก้านิ้วอะค่ะ
ครับครับ
แล้วถ้าถ้าแบบนี้ก็องค์ละหนึ่งหมื่น
โอ้ฮะ อันนี้หนึ่งหมื่นนะฮะ
ค่ะ
ความสวยงามนี่เฉียบขาดนะพี่เล็กนะ
ค่ะด้านองค์นี้ก็ประมาณหมื่นห้าค่ะ
ฝีมือฝีมือ อ่าองค์นี้หมื่นห้านะพี่เล็กนะ
ค่ะ
เออต้องมีคาถาไหมหรือไม่มีอ่ะ
<laughs> ฉันไม่เคย
แล้วแต่นะแล้วแต่ด้านบนอะไรครับพี่เล็กด้านบน
ค่ะ อันนั้นของบูชาไว้ค่ะ
อ๋อของพี่เล็กนะ
ค่ะ
ไม่ไม่ไม่ได้ให้ให้ให้บูชานะ
อันนี้ไม่ได้ให้บูชาค่ะ
ส่วนตัวเขาคืออะไรครับพี่เล็กครับ
อันนี้คือช่อศิวลีค่ะ แล้วก็หินพระธาตุถ้ำมังกรอยู่ด้านใน
อ๋อ อ๋อครับถ้าเมื่อก่อนนี่อยู่ที่ไหนครับพี่เล็กครับ
อยู่ข้างบนนู้นแหละค่ะ บนเขานู่นแหละค่ะ
โอ้ขึ้นไปนี่เอ๊ะปัจจุบันเราขึ้นไม่ได้แล้วนะ
ขึ้นไม่ได้แล้วค่ะ
โอ้โห
อันนั้นเป็นหินเก่า
ครับพี่เล็ก แล้วแล้วอันนี้นะครับพี่เล็กคืออะไรครับ
อันนั้นเป็นหินข้าวสาร
อ๋อหินข้าวสารนะ
หินข้าวสารไม่ใช่ของที่นี่นะคะ
อ๋อที่ที่ที่สุโขทัย
ค่ะ
โอเคครับ โอ้งามมากครับ ข้างล่างนี่เต่านี่ไม่ไม่ใช่ไหม
เต่าทำจากหินค่ะ
อ๋อหินธรรมดานะพี่เล็กนะ
ค่ะ
อ๋อ โอเคฮะโอเค ก็ถือว่า เป็น ไฮไลท์ของ สามร้อยยอด
ค่ะ
นะฮะสามร้อยยอด เออเดี๋ยวไปดูข้างหน้ากันอีกทีนึงพี่เล็กตรงตรงนี้อะไรตรงนี้อะไร
พระธาตุศิวลีค่ะ
โอเคครับอันนี้พระธาตุศรีวลีนะครับ พระธาตุศรีวลี บูชานี่เป็นเป็นเป็นก้อนๆเท่าไหร่ครับพี่เล็กครับ
ก้อนละหนึ่งร้อยก้อนละสองร้อยมีหลายราคาค่ะ
โอ้ราคาเบาๆ
ค่ะ
พอได้พอได้พอได้ แต่ว่าพุทธคุณนี่เหลือล้นนะพี่เล็กนะ
ค่ะ
โอเคเลย แล้วด้านหน้าครับพี่เล็กด้านหน้าอะไรบ้างฮะดิเรียงกันเต็มเลย
ด้านหน้านี่เขา เรียกหินอะไรโกเมนอะไรเนี่ยค่ะแต่ไม่ใช่ของที่นี่
อ๋อหิน โกเมนไม่ใช่นะฮะ นี่ครับชื่อร้านน้องเล็กนะฮะ ร้านน้องใหม่หรือว่าพี่เล็กนะฮะพระธาตุเขาสามร้อยยอดนะฮะ การันตีของแท้แน่นอนนะฮะ โอเคครับโอเค ไม่ไกลนะฮะอยู่ทางเข้าวัดสามร้อยยอดครับ โอเคครับ วันนี้ยังไงต้องขอบพระคุณพี่เล็กมากนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับพี่เล็กครับสวัสดีครับ